กินยำปูม้าใส่หอยแครงด้วยกันจ้า อู้ย มะนาว น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย
จะกินเท่าไหร่ ใส่เท่านั้น
ก็ยำไว้แล้ว เข้ากล่องได้ ตู้ได้
เข้ากล่องได้
อุ้ย เยอะอยู่นะ หอยแครง
60 บาท เยอะไหม
เยอะอยู่ จะให้แม่เห็นเสื้อแม่จะเห็นแต่กะละมัง เดี๋ยวค่อยลองชิมดูก่อน นะ เปรี้ยวปากใช่ปะ
กุ้งมันอร่อยอะ
อ้าว มาทำยำกันค่ะพี่น้อง วันนี้
คนเลยไง
มาทำยำกันค่ะพี่น้อง วันนี้ คนเล คนเลยำปูม้ากับหอยค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร หอยแครง เดี๋ยวเราก็ชิมดูก่อนเด้อ เอาเส้นใส่เยอะไหม
พอประมาณ
อันนี้ก็จะเป็นเส้น เส้นอะไรนะ
เส้นแก้ว
เส้นแก้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่สักครึ่งนึงเนาะ เราจะไม่ใส่หมดหรอก
พอแล้ว
เอาดึงไว้หน่อยลูก โอ้โห เหนียวหนึบ อ้าว อย่าเพิ่งปิดเด้อซอ ชิมดิ
เอ้า ทำไมไม่ชิมอ่ะ
ชิมหน่อย ต้องเอาปากส่วนรวม
หวาน
หวาน น้ำปลาปะ ติดหวานอะ
ใส่น้ำตาลหน่อยไหม
ไม่
มันหวานแล้วแม่ เออ
หวานแล้วก็
รู้สึกขาดเปรี้ยวปะ
เปรี้ยวนี่ไงคะ
อ๋อ
บีบมะนาวจ้ะพี่น้อง
พอแค่นั้นแหละ
ยำ น้ำปลานิดนึงเนาะ ปึ๊บ แซ่บแน่นอนทุกคน แซ่บแน่ เอาชิม ชิมอีกรอบดิลูก ชิมอีกรอบดิ เป็นไงบ้าง
เจอแล้ว
เลิศ เดี๋ยวใส่จานนะพี่น้อง รอดูตอนเท แซ่บๆด้วยกัน เทเลย ปื๊ด กินยำปูม้า ใส่หอยแครงด้วยกันจ้า อู้ย มะนาว น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย ลูกสาวสั่งมา ปื๊ด แซ่บแน่นอน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินยำนำกันเบ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บโพดแซ่บโพ ปูม้า ยำปูม้า เอาซอถ่ายภาพแบบนี้